สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเตรียมซวย นักวิชาการระบุชัดเศรษฐาต้องรับผิดชอบหากดิจิตอลวอลเล็ตล่ม เนื้อหาใจความนะครับยุทธพรอิสระชัยซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อาจารย์ยุทธพรเนี่ยได้พูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีนโยบายดิจิตอลของรัฐบาลที่ไม่ตรงปกนะครับ อาจารย์ยุทธพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินหน้าก็ไม่ได้ครับถอยหลังก็ไม่ดี มันเหมือนกับเป็นสภาวะของทางสองแพร่ง สำหรับรัฐบาลพอสมควรนะครับเพราะถือว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายหลักที่ใช้ในการหาเสียง ถ้าเกิดว่าถอยกระบวนการตั้งคำถามมันก็จะเกิดขึ้น พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่สามารถที่จะล้มเลิกนโยบายนี้ได้ครับและต้องยอมรับว่าในช่วงของการข้ามขั้วทางการเมืองเนี่ย เครดิตและความเชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับ เมื่อข้ามขั้วไปแล้วนโยบายและผลงานจึงถือเป็นสิ่งสำคัญของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลจะถอยเรื่องนี้ไม่ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเดินหน้าก็ต้องถูกกระบวนการตรวจสอบจากหน่วยงานหลายหน่วยเช่นกัน เช่นปปช.อย่างนี้ซึ่งมีคณะทำงานขอข้อมูลในหลายๆเรื่องนะครับรวมถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้องเอาไปดูทั้งหมดแล้ว หรือแม้แต่การถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญในการตรวจสอบเหมือนกันนะครับรวมไปถึงข้อกฎหมายต่างๆอย่างเช่นพรบวินัยการเงินการคลังเรื่องการเสนอพรบกู้เงินว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไร นี่ก็มีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะคล้ายๆกับพรบ2ล้านล้านบาทสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทุกอย่างเนี่ยถือเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางกฎหมายและก็ในทางการเมืองด้วย นักข่าวก็ถามอาจารย์ยุทธพรว่าหากสุดท้ายแล้วเนี่ย กฎหมายไม่ผ่าน ทั้งสภาหรือศาลรัฐธรรมนูญและรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ อาจารย์ตอบว่าอย่างนี้ครับ เอาเป็นปกติตามธรรมเนียมเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจะต้องแสดงความรับผิดชอบเน้นว่าจะต้องนะครับจะต้องแสดงความรับผิดชอบ เอาละกฎหมายอาจจะไม่ได้เขียนเอาไว้หรอกครับว่าจะต้องทำอย่างไรในกรณีที่กฎหมายสำคัญไม่ผ่านสภาแต่ยังไงก็ต้องแสดงความรับผิดชอบล่ะครับ